สวัสดีค่ะพี่กัลนะคะ วันนี้มาไลฟ์แล้วค่ะ ใครมีคำถามค่ะ หรือต้องการปรึกษาพี่กัลค่ะ สามารถเจอกันได้ในไลฟ์นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องทางเพจพี่กัลนมแม่ค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ชาว Mr. Fox Family ทุกท่านค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ได้มีโอกาสนะคะ มาเจอกับ ลูกเพจนะคะของ Mr. Fox Family ค่ะพี่กัลนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะเผื่อทางช่องทางเพจ Mr. Fox Family ไม่รู้จักพี่กัลนะคะพี่กัลนมแม่นะคะเพจนะคะพี่กัลนมแม่กลุ่มแม่และเด็กคลินิกนมแม่ค่ะ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะกันนะคะเป็นพยาบาลนะคะ ดูแลเรื่องของนมแม่นะคะ ที่โรงพยาบาลระยองนะคะ วันนี้ค่ะมีโอกาสดีๆค่ะ มาไลฟ์ให้ความรู้ก็ให้คำปรึกษาคุณแม่นะคะ โดยปกติแล้วก็จะไลฟ์ตอบคำถามเป็นประจำค่ะ โดยนะคะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่พี่กัลนำมาแนะนำวันนี้ค่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีคะตัวนี้ก่อนละกัน ตัวนี้คุณแม่พูดกันมาเยอะนะคะ ว่าอยากได้นะคะกรวยสูญญากาศค่ะกรวยสูญญากาศเนี่ยจริงๆ ถ้าใครติดตามพี่กัลทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ จะเห็นว่ากรวยสูญญากาศเป็นอุปกรณ์นะคะหรือเป็นไอเทมที่พี่กัลแนะนำบ่อยมาก แล้วก็จะพูดถึงมากว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งกรวยสูญญากาศของ misterfox เนี่ยมีคุณแม่หลายท่านการันตีเลยค่ะ เรื่องของการดูดติดดีนะคะ ดูดได้แม้กระทั่งท่าแบบถ้านอนมีรีวิวด้วยนะมีคุณแม่รีวิวเลยนะคะว่าเนี่ยนอนแล้วแบบดูดติดเลยนะคะ ไม่หกสามารถเก็บนมได้ในท่านอนนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็จะให้ดูว่าทำยังไงเนาะสำหรับกรวยสูญญากาศเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้จักขออนุญาตแนะนำนะคะ คือเป็นกรวยสูญญากาศสำหรับเก็บน้ำนมเวลาที่คุณแม่ปั๊มนมหนึ่งเต้า หรือว่าให้ลูกดูดนมหนึ่งเต้านะคะ วิธีการใช้หลักการสูญญากาศนะคะ คือให้เรานะคะพับตรงนี้ลงมาค่ะปากกระบอกนะคะ ปากกรวยนะคะ แล้วก็เอาใส่เต้านมของเรานะคะขออนุญาตใช้เต้านมเทียมนะคะ ใส่อย่างนี้ค่ะแล้วปึ๊บสงสัยเต้าพี่กัลจะเล็กไปนะคะ <laughs> ดูดไม่ติดนะคะ เอาใหม่เนาะ ติดแล้วอย่างนี้นะคะ ก็จะติดแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเรานอนเนี่ยมันก็สามารถดูดได้นะคะของ misterfox นะคะ เอาเริ่มจากสัมผัสแรกที่แตกต่างจากที่พี่กัลเคยจับเนาะ ก็จะมีความหนานะคะของซิลิโคน บางอันเวลาที่เราเก็บน้ำนมเสร็จนะคะ วางปุ๊บมันล้มนะคะ อันนี้เขาทำแบบมีก้นนะคะ เราสามารถ ได้น้ำนมเสร็จแล้วปุ๊บ วางได้เลยแล้วนะคะเดี๋ยวทำให้ดูเวลาที่เราให้ลูกกินนมหนึ่งเต้าพี่กัลแนะนำเสมอเลย เวลาที่เราจะทำสต็อกน้ำนมแม่ ช่วงเดือนแรกหรือ 2 อาทิตย์แรกเนี่ยหลังคลอดเนี่ยจริงๆแล้วพี่กัลไม่ค่อยแนะนำให้ปั๊มนมเพราะว่าหลักให้ลูกเนี่ยดูดเต้านมได้ดีก่อน แล้วหัวนมแม่จะได้ยังไม่เจ็บจากการปั๊มนมนะคะพี่กัลก็เลยแนะนำว่าหากคุณแม่มีน้ำนม และก็ต้องการเก็บสต็อกก็คือให้ลูกดูดเต้าไปด้วย แล้วก็ใช้ตัวซิลิโคนนี้จุ๊บเต้าไปด้วยเลย น้ำนมก็จะไหลคุณแม่บางท่านที่กันรู้จักเก็บสต็อกน้ำนมนะคะ จากกรวยซิลิโคนนี้ใน1เดือนแรกได้ถึง100ถุงเลยนะคะพอเปลี่ยนเต้าอีกข้างนึงคุณแม่ก็มาชุบอีกเต้าหนึ่งแบบนี้นะคะ ลองดูได้เลยนะคะพี่กัลจะบอกว่า ได้ประโยชน์มาก เพราะเวลาที่เราให้นมมันจะมีปฏิกิริยา let down reflex นะคะ น้ำนมเราจะไหลติ้งติ้งติ้งนะคะ ถ้าใช้อันนี้เก็บนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ ลองดูใครใช้อยู่แล้วชอบอะไรยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่กัลชอบมาก เวลาที่คุณแม่เข้าเต้าแล้วพี่กัลใส่อันนี้ให้เราได้น้ำนมเก็บกลับบ้านไปด้วยเนี่ยคุณแม่จะถูกใจมากค่ะ เรื่องความปลอดภัยนะคะของ misterfox เนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยนะคะ คุณแม่ใช้แบบกรวยสูญญากาศของ misterfox เนี่ยจะได้มั่นใจได้เลยว่าน้ำนมของเราจะไม่มีการปนเปื้อนแล้วก็สามารถนึ่งฆ่าเชื้อได้เลยนะคะสำหรับกรวยซิลิโคนของ misterfox นะคะอันนี้เป็น item แรกนะคะ เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปมาดูผ้าก๊อซค่ะ เอาจริงๆเพิ่งเห็นเนี่ยแหละค่ะ แบรนด์แรกที่เห็นก็คือของ misterfox เลยที่ทำเป็นแปรงผ้าก๊อซเช็ดปากลูกคุณแม่ทราบไหมคะเวลาที่เด็กทารกนะคะถึงแม้ฟันยังไม่ขึ้นเราต้องทำความสะอาดช่องปากให้กับลูกนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งก็คือเช้าเย็นนะคะโดยการใช้ผ้าก๊อซเช็ดในปากลูกนะคะ ทีนี้ค่ะปัญหาที่เคยเจอคือเวลาที่เราเช็ดปากลูกไม่ว่าใช้ผ้าก๊อซพันนิ้วมือนะคะ หรือเป็นผ้าอ้อมผ้าสะอาดพันนิ้วมือ แล้วเช็ดเข้าไปในปากลูกค่ะ เกิดปัญหาอะไรรู้ไหมคะคือลูกกัดนิ้วค่ะ แม่ก็เจ็บนะคะสองก็คือว่าบางครั้งมือใหญ่ ถ้าคุณพ่อจะช่วยทำเนี่ย มันก็จะยัดเข้าปากลูกไม่ได้โดยเฉพาะวัยที่แบบเพิ่งคลอดเลยอย่างเงี้ยปากเขาจะเล็กไม่ได้ ข้อต่อไปก็คือว่าถ้าเราใช้เป็นผ้าก๊อซพันนิ้วมือเนี่ยเวลาที่เราจะทำเนี่ยเน้นมากเลยว่ามือของผู้ทำเนี่ยจะต้องสะอาดเล็บมือต้องสั้นเพื่อไม่ให้เกิดบาดแผลในช่องปากลูกใช่ไหมคะแล้วก็ไม่เกิดให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในปากลูกค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วคุณแม่ทั้งหลายค่ะ ก็จะไม่มั่นใจค่ะ ไม่มั่นใจให้คนอื่นทำก็จะทำด้วยตัวเองนะคะ โดยเฉพาะแบบบางบ้านที่มีพี่เลี้ยงก็ไม่อยากให้พี่เลี้ยงทำเราจะกังวลว่าพี่เลี้ยงจะล้างมือหรือเปล่าเล็บมือพี่เลี้ยงสั้นไหมมีเชื้อโรคเกาะในเล็บหรือเปล่า โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยค่ะการใช้แปรงผ้าก๊อซเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะคะ โดยนะคะแปรงผ้าก๊อซนะคะของ misterfox นะคะพี่กัลจะแกะให้ดูก่อนเลยนะคะ ตัวพี่กัลเองก็ไม่มีเล็บเลยค่ะแปรงผ้าก๊อซของ misterfox ตัวนี้นะคะฆ่าเชื้อแล้ว pre-sterile แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องของเชื้อโรคและที่ชอบมากคือเขาทำเป็น single pack แบบนี้ค่ะ ซึ่งพอ single pack แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปิดแล้วปนเปื้อนนึกออกไหมคะ เพราะว่าทุกอันมีถุงหมด เราจะใช้นะคะ วันนึงใช้ 2 อันใช่ไหมคะ เราจะใช้แล้วก็หยิบมา 1 อันนะคะ แล้วก็ฉีกค่ะ ฉีกนะคะ แปรงออกมาค่ะถุงข้าวเหนียวแน่นมากนะคะ หยิบออกมานะคะ1อันนะคะ เวลาจับเนี่ยเน้นนิดนึงว่าอย่าไปโดนตรงผ้าก๊อซเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าปากน้องของคะให้เราจับตรงด้ามแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ชุบน้ำต้มสุกสะอาดที่เย็นแล้วนะคะ เช็ดเข้าไปในช่องปากลูก เช็ดให้ทั่วทั้งกระพุ้งแก้มเหงือกเพดานปากนะคะ ลิ้นนะคะ เช็ดให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะของ misterfox นะคะเขาทำจาก cotton หรือ 100% นะคะ ไม่มีสารเรืองแสงนะคะ ปลอดภัยต่อลูกน้อยค่ะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นหัวเกลียวนะคะ หัวเกลียวแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้ซึมซับน้ำได้ดีค่ะหัวแปรงขนาดเล็กเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าไม่ถึงพวกซอกเพดานปากของลูกนะคะ ก็จะไปได้ทั่วค่ะ คุณแม่นะคะลองใช้รับรองว่าจะติดใจชีวิตมันง่ายขึ้นกว่าใช้ผ้าก๊อซพันนิ้วมือเยอะเลยค่ะ เห็นแล้วก็อยากกลับไปมีลูกต่อนะคะ ของใช้พวกนี้เนาะต่อไปค่ะถุงนึ่งขวดนมนะคะเท้าความไปก่อนจริงๆแล้วเวลาที่เราปั๊มนมนะคะ ในทารกแรกเกิดถึง1 ปีคำแนะนำคือว่าให้เรานึ่งอุปกรณ์ปั๊มนมเนี่ยทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ เพราะว่าจะป้องกันไม่ให้น้องได้รับเชื้อโรคนะคะนี่ CDC บอกมาเลยนะคะถุงตัวนี้นะคะให้เรานะคะใส่อุปกรณ์ปั๊มนมนึ่งในไมโครเวฟได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ทำงานหรือว่าที่บ้านของคุณแม่เนี่ยก็จะมีไมโครเวฟอยู่แล้วนะคะนี่เห็นไหมโอ้สีสันมาก็แบบสดใสมากเลยค่ะ เราสามารถใส่กรวยปั๊มนมลงไปเนาะวิธีการใช้นะคะคือเติมน้ำเข้าไปในถุงเนี่ย2 ออนนะคะ เข้าไมโครเวฟนานนาทีครึ่งนะคะ ก็จะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% เลยทีเดียวค่ะ คุณแม่ก็สามารถนำกลับมาใช้ปั๊มนมต่อได้เลย เหมาะกับคุณแม่ที่ต้องไปทำงานนอกบ้าน คุณแม่ที่ไม่พกเครื่องนึ่งนะคะ หรือเอาจริงๆ คุณแม่ที่อยู่บ้านแล้วแบบบางทีเรามีแค่กรวยปั๊มอย่างเดียวที่เราจะนึ่งนึกออกไหมเราใช้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยไม่ต้องไปเปิดเครื่องนึ่งนะคะ ราคาเนี่ยต้องบอกราคากันนิดนึงเพราะคุณแม่อาจจะแบบว่าเฮ้ยแล้วมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายเรามากขึ้นขนาดไหนพี่กัล1กล่องนะคะ1กล่องแบบนี้ราคา219 บาทนะคะ มี5ถุงถุงนึงเนี่ยเขาใช้ได้ถึง 20 ครั้งนะคะ ไม่ใช่ครั้งเดียว คุณแม่ใช้เสร็จแม่ก็ต้องผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วนำกลับมาใช้ต่อได้ถึง 20 ครั้งนะคะ ตกเท่ากับใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยตกครั้งละ2 บาทค่ะ คุ้มไหมคะแม่คุ้มมากคุ้มมากเพราะเราได้น้ำนมแม่มาให้น้องนะคะ แล้วก็น้ำนมแม่ของเราก็สะอาดไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนด้วยนะคะ อันนี้มีใครอยากได้บ้างพี่กัลอยากได้จริงๆแล้วตอนที่พี่กัลทำงานนะคะ ไม่ค่อยมีขายอ่ะ misterfox นี่ทำมาแบบตอบโจทย์คุณแม่มากๆนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ตัวที่ 4 แล้วนะคะ อันนี้ค่ะเป็นถุงเก็บสต็อกน้ำนมค่ะ เวลาที่เราเก็บนมบอกก่อนว่า เวลาเก็บเข้าตู้ไอติมตู้แช่แข็งหรือว่าช่องแช่แข็งเนี่ยนอกจากใช้ถุงน้ำนมเป็นถุงๆแล้วใช่ไหมคะเราต้องมีถุงเก็บสต็อกเพื่อจะเก็บเป็นสต็อกน้ำนมแม่เนี่ยคุณแม่ที่ต้องทำงานต้องทำสต็อกน้ำนมนะคะ อีกทีนึงนะคะ นอกจากถุงเก็บน้ำนมแล้วนะคะ คุณแม่ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณแม่หลายท่านกังวลเวลาที่เราใช้นมสต็อกหรือเก็บนมสต็อกหรือว่าปัญหาที่พี่กัลเจอคือนมสต็อกมีกลิ่นหืนลูกก็จะไม่กินนมสต็อกนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราหาอะไรช่วยได้เนี่ยเราก็อยากจะทำให้นมของเราไม่มีกลิ่นหืนเนาะบางครั้งกลิ่นหืนนี่บอกเลยแรงมากค่ะ ซึ่งนอกจากบางทีนอกจากถุงเก็บน้ำนมลดกลิ่นหืนแล้วนะคะถุงเก็บสต็อกน้ำนมของ misterfox เนี่ยยังลดกลิ่นหืนได้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วทาง misterfox บอกเลยนะคะ ว่าเป็นตัวเดียวเลยนะคะ ที่มีคุณสมบัติในการลดกลิ่นหืนนะคะ ในน้ำนมแม่หรือนมสต๊อกของเราได้นะคะ ถุงมาแบบขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วลวดลายน่ารักสดใสนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยค่ะคุณแม่ที่ต้องทำสต็อกนมนะคะ ให้มีนะคะบางครั้งนะคะ นอกจากใส่สต็อกน้ำนมแล้วนะคะ เราสามารถนำไปใส่กล้วยนะคะกล้วยปั๊มนมของเราก็ได้นะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ใช้ได้เลยหรือว่าเก็บอาหารใครทำอาหารให้ลูกนะคะฟีดอาหารให้ลูกก็แนะนำนะคะ ก็คือใส่ถุงเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่ในนี้พวกเช่นทำน้ำซุปมาเก็บใส่ในนี้ก็จะช่วยลดกลิ่นหืนในอาหารได้เลยนะคะลองใช้กันดูนะคะ แนะนำเลยเป็นเจ้าเดียวในไทยเลยที่มีคุณสมบัติในการลดกลิ่นหืนนะคะ โอเคนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ4ตัวนี้เลยที่นำมาแนะนำนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการไลค์การแชร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ Mr. Fox Family นะคะที่ให้โอกาสพี่กันนะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณแม่สนับสนุนการไลฟ์สด แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ มาฝากแม่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Mr. Fox นะคะ สามารถติดตามไปได้ที่เพจ Mr. Fox Family นะคะ ก็จะเจอตัวนี้เลยนะคะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ สีส้มๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยนอกจากสีตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้ามีโอกาสพี่ก็คงจะได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของแบรนด์ Mr. Fox อีกแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ